我在人民广场吃着炸鸡，而此时此刻你在哪里？
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่ฟางช่างเกอนะ วันนี้ก็เอาเพลงสนุกๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ 我在人民广场吃炸鸡นะครับ นะซึ่งเพลงนี้แปลเป็นไทยก็แปลได้ประมาณว่าฉันกินไก่ทอดอยู่ที่ห้างสรรพสินค้านะครับนะเพลงนี้เป็นเพลงของนักร้องหญิงชื่อว่าอาซื่อนะครับแต่ก็ตอนหลังเนี่ยมีการมา cover ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเป็นเพลงสนุกๆเนื้อหาแบบ ง่ายๆนะครับแต่ว่าฟังแล้วก็ได้ความหมายที่ดีนะครับก็เดี๋ยว ในคลิปก็จะมี เนื้อเพลงเนาะแล้วเราก็มาดูกันว่าเนื้อเพลงแปลเราเป็นยังไงแล้วก็เราจะได้เรียนรู้อะไรหรือว่านึกถึงอะไร หลังจากที่ได้ฟังเพลงนี้แล้วก็ไปเรียนรู้ภาษาจีนด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดู เนื้อหากันข้างในนะครับ นะครับก็ใน YouTube นะครับก็ลองพิมพ์พินอินเข้าไปนะเป็นภาษาอังกฤษธรรมดานะไม่ต้องมีตัวอินเตียวไม่ต้องมีเสียงนะก็พิมพ์เข้าไปวอจ้ายเรินมิงกวางชางประมาณนี้ก็ได้นะครับเนื่องจากชื่อเพลงนี้ค่อนข้างยาวนะครับ ก็จะเจอนะอย่างที่แคปหน้าจอมาให้ดูนะครับมี original ด้วยแล้วก็มีการ cover นะมีของเซียวจิ้นเผิงนะแล้วก็มีตอนจงกัวห่าวซงอินเมื่อปี 2005 ก็มีเอาเพลงนี้มาร้องประกวดด้วยเหมือนกันนะครับก็ลองเข้าไปฟังกันดูนะเพลงเต็มๆน่ารักดีแล้วก็ถ้าอยากรู้ประวัติหรือว่ารู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะเข้าไปที่ไปตู้ไปเคอได้นะครับสำหรับคนที่มีความรู้ภาษาจีนนะ ก็ไปอ่านดูรายละเอียดลึกๆได้นะครับแต่สำหรับผู้เริ่มเรียนเราก็มาดู เนื้อหานะเพื่อเอาแรงบันดาลใจกำลังใจนะค่อยๆสะสมความรู้สะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับนะค่อยๆมีความสุขกับการเรียนรู้ไป ทีละขณะทีละขณะนะครับสะสมความรู้สะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเก่งเองนะ สร้างเหตุปัจจัยที่ดีไว้นะครับนะปลูกต้นมะม่วงก็ค่อยๆรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยนะครับถึงเวลามันออกผลิดอกออกผลมันก็ออกดอกของมันเองนะตอนนี้เราก็มาเรียนรู้คำศัพท์กันนะครับก็ เพลงนี้เนื้อเพลงไม่ยาวสั้นๆอย่างที่โชว์ใน หน้าจอเลยเดี๋ยวมาฟังเพลง สั้น ทีละท่อนทีละท่อนกันนะครับ ท่อนแรกเลยนะ最近你变得很冷漠让我有些不知所措其实我没期待太多เดี๋ยวไปฟังเพลงกันนะครับ
最近你变得很冷漠，让我有些不知所措。其实我没期待太多。
นะครับ最近你变得很冷漠นะครับช่วงนี้เธอเปลี่ยนเป็นเย็นชาเสียเหลือเกิน让我有些不知所措จนทำให้ฉันรู้สึกว่าทำตัวไม่ถูกเลย其实我没期待太多จริงๆเองฉันเองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนักนะอะไรเงี้ยจุ้ยจิ้นนะครับจิ้นแปลว่าใกล้นะจุ้ยแปลว่าที่สุดก็คือช่วงเนี้ยช่วงใกล้ๆเนี้ยหนีก็คือคุณเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยเหินเหลิงโม่เหลิงโม่คือเย็นชานะช่วงนี้คุณอะเหลิงโม่เหลือเกินนะเย็นชาเสียเหลือเกินร่างวอนะทำให้ฉัน有些นะรู้สึกว่าอะไรนะปู้จือสัวชั่วปู้จือสัวชั่วแปลว่าเหมือนว่าทำตัวไม่ถูกนะไม่รู้ว่าทำอะไรผิดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับจากนั้นฉีซือฉีซือแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย我ฉันเนี่ยเหมยชี่ใต้ชี่ใต้แปลว่าคาดหวังนะครับท่ายตัวนะตัวแปลว่าเยอะท่ายก็แปลว่ามากเกินไปเพราะฉะนั้นก็รวมกันเป็นจริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้จะชี้ใต้ไม่ได้จะคาดหวังอะไรมากมายนักหนาเลยนะครับ จากนั้นมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดไปนะเนื้อเพลงก็มีอยู่ว่านะครับ你能像从前般爱我，只是连约会你都逃脱，什么解释都不说เดี๋ยวไปฟังเพลงกันนะครับ
多，你能像从前般爱我，只是连约会你都逃脱，什么解释都不说。
นะครับ你能像从前般爱我นะครับเธอจะสามารถ เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมที่รักฉันเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยได้ไหมนะครับ只是连约会你都逃脱แต่เพียงแค่นัดที่เรามีเนี่ยเธอยัง ผิดนัดเลยเธอยังหนีเลยนะครับ什么解释都不说แล้วก็ คำอธิบายใดๆก็ไม่มีเลยนะครับ你能นะครับเธอสามารถนะครับ能คือสามารถนะเซี่ยงเซี่ยงคือเหมือนนะครับเหมือนกับตอนไหนตอนฉงเฉียนคือเมื่อก่อนนะครับ ปานไอ้หวอก็คือ รักฉันประมาณนั้นอะประมาณเมื่อก่อนเนี่ยเธอสามารถทำได้ไหมนะครับจื่อซื่อก็เพียงแค่ว่า นะเพียงแค่เหรียญเยียหุ้ยจื่อซื่อเหรียญเยียหุ้ยเยียหุ้ยก็คือนัดนะครับแม้แต่กระทั่งนัดเนี่ยหนีโตเถาทัวเถาทัวแปลว่าหลบหนีหลีกหนีอะไรเงี้ยก็คือว่าแม้กระทั่งนัดที่มีนะเธอยังหนีเลยยังผิดนัดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ นะต่อมา什么解释นะครับ什么ว่าอะไรนะ解释ก็แปลว่าคำอธิบายคำอธิบายใดๆเนี่ยโตก็โตผู้ซัวนะก็คือไม่พูดเลยนะโตโตแปลว่าทั้งหมดนะคือไม่พูดอะไรเลยไม่พูดอธิบายใดๆเลยนะครับอ่ะนี่ก็ ท่อนที่2นะอ่ะเดี๋ยวมา ฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมานะ不是我不知道爱情需要煎熬不是我没祈祷你只是迟到ฟังเพลงกันนะครับ
不是我不知道，爱情需要煎熬。不是我没祈祷。
นะครับ不是我不知道ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้นะ爱情需要煎熬ว่าความรักเนี่ยมันต้องนะมีความเจ็บปวดทรมานบ้างนะ不是我没祈祷祈祷นะ祈祷นะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ภาวนานะ祈祷ก็ภาวนานะครับนี่就是迟到นะเพียงแต่คุณมาสายนะ不是ก็คือไม่ใช่ว่านะฉัน我不知道知道แปลว่ารู้เนาะก็คือ不知道คือไม่รู้爱情爱หรือว่า爱情ก็คือความรักเหมือนกันนะจากนั้นก็คือซูเย่าซูเย่ากับคำว่าเย่าเนี่ยเหมือนกันเลยก็คือต้องการนะหรือว่าต้องนะเจียนเอาเจียนเอาแปลว่าทรมานเจ็บปวดอะไรเงี้ยก็คือความรักมันต้องมีเจ็บปวดมีทรมานบ้างนะครับ นะก็คือก็รู้แหละว่ารักมันต้องมีนะมีเรื่องราวให้เจ็บปวดทรมานบ้างนะแล้วก็不是我没祈祷นะ祈祷祈祷นะ祈祷ว่าภาวนาแล้วก็ไม่ใช่ว่าฉันไม่ภาวนานะแต่ว่าจะยังไงคุณก็迟到ไงเธอก็ยังมาสายนะฮะเดี๋ยวมาฟังท่อนถัดไปกันนะครับ ท่อนถัดมานะ我在人民广场吃着炸鸡而此时此刻你在哪里虽然或许你在声东击西但疲倦已让我懒得怀疑นะครับ
我在人民广场吃着炸鸡，而此时此刻你在哪里？
เอา part บนก่อนเนาะนะเอา part บนก่อนนะ 我在人民广场吃着炸鸡นะฉันกินไก่ทอดอยู่ที่ห้างนะห้างสรรพสินค้า此时此刻你在哪里แต่ว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเธออยู่ที่ไหนนะครับ我ก็คือฉันนะ在อยู่ที่人民广场人民广场ตรงนี้ก็หมายถึง ลานชุมชนหรือว่าในที่แปลว่า ห้างสรรพสินค้าแล้วกันหรือว่าจริงๆในยะมันจะเป็นประมาณลานแบบ สยามสแควร์หรือว่าลานที่แบบ ที่ผู้คนเยอะๆเหรินหมินแปลว่าผู้คนนะกวางฉางคือลานกว้างๆนะแต่จริง เวลาเราพูดถึงเหรินหมินกวางฉางก็จะหมายถึงห้างเป็นส่วนใหญ่นะแต่ให้นึกถึงภาพเป็นลานสยามสแควร์ที่ผู้คนพลุกพล่านนะแล้วก็ไปที่นั่นไปทำอะไรอ่ะไป吃着炸鸡นะ吃ก็แปลว่ากินนะเจอเนี่ยเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง吃着ก็แปลว่ากินนั่นแหละนะครับนะ炸鸡นะ炸แปลว่าทอด鸡แปลว่าไก่ก็คือไปกินไก่ทอดนะไปกินไก่ทอดอยู่ที่ ห้างนะที่คนเยอะๆเลยนะ นะแต่ว่า此时此刻เวลานี้ตอนเนี้ยนะ此时此刻ก็คือหมายถึงตอนนี้เวลาเนี้ย你在哪里เธออยู่ที่ไหน哪里แปลว่าที่ไหนนะครับเดี๋ยวมาฟังท่อนถัดมานะ
虽然或许你在声东击西，但疲倦已让我懒得怀疑。
ต่อมานะครับ虽然或许你在声东击西ถึงแม้ว่าหรือว่าเธอเนี่ยกำลังหลอกโจมตีอยู่นะ但疲倦已让我懒得怀疑แต่ว่าความเหนื่อยล้าเนี่ยมันทำให้ฉัน ขี้เกียจที่จะไปสงสัยแล้วล่ะนะครับ虽然นะ虽然แปลว่าถึงแม้ว่า或许อาจจะอันเนี้ยเธออาจจะกำลังทำอะไร在声东击西นะเซินแปลว่าเสียงนะตรงแปลว่าที่ตะวันออกจีแปลว่าโจมตีซีแปลว่าตะวันตกนะครับคำนี้เป็นสำนวนนะหมายว่า มันเป็นสำนวนที่ใช้เวลาออกรบอะว่าเวลาเราจะไปจู่โจมข้าศึกเนี่ยเราก็จะบอกว่าเราให้สัญญาณว่าเราจะไปจู่โจมทางทิศตะวันออกนะแต่จริงๆเรายกกองทัพไปฝั่งตะวันตกเนี่ยคือหลอกไปหลอกให้เขาไว้อะไรนะ หลอกให้หลงหลอกให้งงงวยอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาเอาเลยมาเอาสำนวนนี้มาใช้ในเพลงนะเซินตงจีซีนะเธอกำลังหลอกฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้านแต่ว่านะต้านแปลว่าแต่ว่าผีเจี้ยนผีเจี้ยนแปลว่าความเหนื่อยล้าเนี่ยอีร่างวอมันทำให้ฉันทำไงหลานแปลว่าขี้เกียจนะหลานแต่หัวหยีหัวหยีแปลว่าสงสัยนะก็คือ แต่ว่าความเหนื่อยล้าที่ฉันมีเนี่ยมันทำให้ฉัน เหนื่อยเกินไปเกินที่จะไปมัวสงสัยอะไรเธอแล้วล่ะนะครับก็เป็นตามนี้นะฮะ จากนั้นเพลงก็จะมาปิดท้ายอีกครั้งหนึ่งด้วยท่อนสุดฮิตนะว่า在人民广场吃着炸鸡此时此刻你在哪里นะครับ
我在人民广场吃着炸鸡，而此时此刻你在哪里？
นะครับก็เหมือนเดิมเนาะ นะเพียงแต่ว่าท่อนนี้จะเป็น此时此刻你在哪里นะ哪里ยาวหน่อยแล้วอยู่ไหนกันแน่เนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฉันกินไก่อยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแต่ในตอนนี้เธออยู่ที่ไหนนะครับก็ลองไปฟังดูนะครับเป็นเพลงสนุกๆนะอยากให้เปลี่ยนอารมณ์บ้างนะฟังเพลงเศร้าๆซึ้งๆมาเยอะก็ลองไป หัดฟังนะหัดร้องนะก็มีพินอินให้ก็จะได้ทำให้ฟังแล้วเข้าใจมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่บทเรียนกันนะครับ บทเรียนบทแรกนะก็พอพูดถึงจาจีนะไก่ทอดเราก็นึกถึง พวกฟาสต์ฟู้ดแบรนด์ของอเมริกากันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไปไล่หาพวก ฟาสต์ฟู้ดนะเขาเรียกกันว่า快餐นะครับ 快餐ของ ฝรั่งนะที่เข้ามาในเอเชียนะในจีนก็เข้ามาเยอะนะบ้านเราก็เยอะนะเมืองไทยก็เยอะมากก็ไล่ๆมาก็ไปหา ได้ 10 อันดับนะเขามีจัดลำดับไว้มีผายหมิงเอาไว้นะครับเนี่ยก็ไป list มานะครับก็ได้ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวมาดูกันว่า แบรนด์ดังๆนะแบรนด์ของ ฟาสต์ฟู้ดหรือ快餐เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมก็ไปพิมพ์หาคำว่า美国知名的快餐品牌有哪些นะครับ美国ก็หมายถึงอเมริกานะครับ 知名知名ก็หมายถึงว่าที่มีชื่อเสียงและที่เป็นที่รู้จักกันนะครับแต่快餐快餐ก็หมายถึงฟาสต์ฟู้ดนะ品牌ก็หมายถึงแบรนด์有哪些มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะก็มาดูเลยอันแรกนะ麦当劳麦当劳麦当劳ก็คือ McDonald นะ McDonald เป็นที่รู้จักกันนะครับ นะนี่นะครับภาพของ McDonald นะทุกครับคิดว่าหลายๆคนคงเคยเข้าไปนะ แบรนด์ถัดมานะครับแบรนด์ถัดมาก็คือ肯德基肯德基ก็หมายถึง KFC นะครับ KFC นะสังเกตนะครับจะเป็นการเลียนเสียงนะครับจะทำให้เสียงใกล้เคียงกับชื่อแบรนด์เดิมมากที่สุดนะผู้พันแซนเดอร์นะครับ แบรนด์ถัดมานะครับ ไส้ไปเว่ยนะครับไส้ไปเว่ยนะครับ ก็คือ Subway นะ Subway นี่ คนไทยในกรุงเทพจะรู้จักนะแต่ต่างจังหวัดอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะไม่ค่อยเจอเป็นเบอร์เกอร์นะครับ นะเป็นเบอร์เกอร์เลือกได้เนาะใช่ไหม <laughs> นะครับแบรนด์ถัดมาซิงปาเคอร์ซิงปาเคอร์นะก็คือ Starbucks นะครับเป็นแบรนด์กาแฟที่ดังมากนะครับ นะที่จีนนี่ มีทุกหัวถนนเลยนะครับที่ปักกิ่งแล้วกันไม่ใช่ที่จีนนะใน Starbucks นะที่เมืองไทยก็เป็นที่นิยมกันเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้คนจีนนิยมกินกาแฟ มากขึ้นนะไม่ใช่กินแต่ชาละแบรนด์ถัดมา ปีเซิงเคอร์นะปีเซิงเคอร์ปีเซิงเคอร์ก็หมายถึงพิซซ่านะพิซซ่าฮัทนะครับพิซซ่าฮัทนี่แบรนด์นี้ก็ดังอยู่ที่เมืองไทยเราเหมือนกันที่จีนก็ดังนะครับที่จีนก็เป็นที่นิยมกันเหมือนกันนะคนรุ่นใหม่นิยมกินอาหาร ฝรั่งอาหารซีฟู้ดมากอาหารฟาสต์ฟู้ดมากขึ้นนะไม่ใช่ซีฟู้ดต่อมาฮั่นเป่าหวางฮั่นเป่าหวางนะครับเบอร์เกอร์คิงนะอันนี้ตั้งชื่อได้แบบความหมายดีมากฮั่นเป่าก็หมายถึงเบอร์เกอร์นะหวางก็คือกษัตริย์ก็คือ king อันนี้ตรงตัวดีเหลือเกินนะครับ อ้าวถัดมานะ ตาเหมยเลอร์นะครับตาเหมยเลอร์หมายถึงโดมิโนพิซซ่านะครับตาเหมยเลอร์นะครับอันนี้ ผมเคยเจอที่ปักกิ่งนะแต่ที่เมืองไทยผมยังไม่เคยเจอไม่แน่ใจพอดีไม่ได้อยู่ในกรุงเทพอะที่กรุงเทพอาจจะมีก็ได้นะครับน่าจะมีแหละนะ หารูปได้อยู่นะครับต่อมานะ คังเอินโตเลอร์นะคังเอินโตเลอร์นะดังกินโดนัทอันนี้ก็เลียนเสียงนะครับอันนี้ก็เป็นขนมนะเป็นโดนัทนะครับก็ที่บ้านเราก็มีนะครับที่เมืองจีนนะที่ปักกิ่งที่ผมเคยอยู่ก็มีนะเป็นที่นิยมเหมือนกันนะต่อมา 冰雪皇后冰雪皇后ก็คือ Dairy Queen นะครับ Dairy Queen เป็น แบรนด์ของหวานนะครับเป็นพวก ไอศครีมนะครับนะฮะ อันนี้ก็ความหมายด้วย皇后ก็หมายถึง Queen นะก็ตรงตัวนะต่อมา ปั้งเยฮั่นปั้งเยฮั่นนะครับปาปาจอนนะครับเป็นแบรนด์ของพิซซ่านะครับแบรนด์นี้ผมไม่เคยเจอนะอันนี้ก็เป็นการค้นข้อมูลมานะไม่เคยเจอที่จีนเหมือนกันอาจจะมีแหละนะไม่แน่ใจเหมือนกันที่ไทยก็ไม่แน่ใจว่ามีไหมนะฮะ อ่ะ ถัดมานะถัดมานี่ก็จะเป็นบทเรียนที่2แล้วอ่ะบทเรียนถัดมานะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการกินนะครับก็มีคำศัพท์มาฝากกันเยอะแยะเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเยอะเลยหลายคำนะอย่างเช่น อ่ะคำว่าเฮอสุยนะเฮอสุยหมายถึงดื่มน้ำเฮอชาหมายถึงดื่มน้ำชานะครับเฮอคาเฟยดื่มกาแฟเฮอทังดื่มน้ำซุปคนจีนนะครับโดยเฉพาะคนจีนทางใต้ชอบกินน้ำซุปนะครับเขาจะกินน้ำซุปเนี่ยเหมือนน้ำซุปแกงจืดหรือว่าเหมือนนึกถึงคนไทยเวลากินข้าวมันไก่ประมาณนี้นะครับ นะฮะคนจีนเขาจะชอบกินน้ำซุปมากเพราะฉะนั้นเวลา ไปกินข้าวที่จีนเนี่ยจะต้องสั่งทางหนึ่งอย่างนะจะต้องมีซุปอยู่บนโต๊ะนะจะเป็น แกงจืดหรือแกงอะไรก็ได้ต้องมีนะครับแล้วเขาจะไว้ซดน้ำนะเหอทางกันนะครับ จากนั้นเวลากินข้าวที่จีนนะก็จะมีจู่สือนะครับจู่สือแปลว่าอาหารหลักนะจู่สือเนี่ยเขาจะกินตอนท้ายสุดนะก็เป็น ไม่ท้ายสุดตอนหลังเนาะเขาจะกินกับเล่นกันก่อน <laughs> เราก็ค่อยมากินอาหารหลักนะครับกินข้าวอ่ะว่าง่ายๆนะครับเขาจะไม่เหมือนคนไทยแล้วนะคนไทยกินข้าวพร้อมกับกับนะคนจีนให้กินกับก่อนแล้วค่อยกินข้าวทีหลังนะฮะ จู่สือของคนจีนก็จะมีหมี่ฟ่านนะหมี่ฟ่านหมายถึงข้าวสวยนะฮะจากนั้นก็มีสุยเจียวสุยเจียวหมายถึงพวกเกี๊ยวนึ่งนะครับต่อมาเป็นเมี่ยนเถียวเมี่ยนเถียวก็เป็นก๋วยเตี๋ยวพวกนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับจู่สือนะฮะแต่อาจจะมีเยอะกว่านี้แหละแต่ว่าเอามาฝากแค่นี้ก่อนนะอ่ะมาเรียนรู้ศัพท์กลุ่มอื่นนะศัพท์ประเภทอื่นนะมีเหลียงป้าน เหลียงป้านหมายถึงอาหารจำพวกยำนะผมแปลว่ายำจริงๆเป็นอาหารที่ไม่ได้ผ่านความร้อนนะเหลียงแปลว่าเย็นเนาะก็คือผสมเย็นๆน่ะแต่มันก็คือคล้ายๆกับยำบ้านเราแหละนะครับ จากนั้นก็จะมีซาลานะครับซาลานะซาลาก็สลัดนะอันนี้เลียนเสียงคล้ายๆกัน ต่อมาอาหารนะครับก็จะแบ่งเป็นเหลิงช่ายเหลิงช่ายเป็นอาหารจานเย็นนะครับเร่อช่ายเร่อช่ายอาหารจานร้อนอันนี้เดาศัพท์ไม่ยากเลยเนาะเหลิงก็จะแปลว่าเย็นนะครับเร่อแปลว่าร้อนนะ จากนั้นมี ซูช่ายซูช่ายหมายถึงพืชผักนะโรเล่โรเล่หมายถึงพวกเนื้อสัตว์นะครับแล้วก็มีการเรียกเป็น หุนช่ายหุนช่ายหมายถึงอาหารจานเนื้อนะครับสู้ช่ายสู้ช่ายหมายถึงอาหารจานผักนะครับอ่ะ ศัพท์เกี่ยวกับอาหารยังมีอีกนะของกินนี่เรื่องใหญ่นะเรื่องกินเรื่องใหญ่นะอ่ะมีอีกอ่ะตอนนี้เมืองไทยกำลังฮิตนะครับหมาล่าหมาล่าหมาล่าก็หมายถึงพริกชนิดหนึ่งนะครับเป็นพริกที่กินแล้วมันจะชาๆนะเผ็ดแบบชาๆนะครับหมาแปลว่าชานะครับต่อมาเตียนซินนะครับเตียนซินก็หมายถึงติ่มซำนะครับ ต่อมาเถียนผินเถียนผินก็หมายถึงขนมหวานของหวานแต่คนจีนไม่ค่อยกินหวานนะครับอาหารคนจีนจะ หวานน้อยกว่าของคนไทยเยอะคนไทยติดหวานนะ <laughs> นะครับต่อมาตั้นเกาตั้นเกาก็หมายถึงขนมเค้กนะครับต่อมาเมี่ยนเปาเมี่ยนเปาหมายถึงขนมปังครับแล้วถัดมาก็เป็นหยินเลี่ยวหยินเลี่ยวก็คือเครื่องดื่มครับถัดมานะ หน่ายฉาหน่ายฉาก็หมายถึงชานมนะครับอันนี้ตอนนี้เป็นที่นิยมนะต่อมาปิ้งเต๋อปิ้งเต๋อหมายถึงแบบเย็นเรื่อเต๋อเร่อเต๋อก็แบบร้อนนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่เราจะใช้ประกอบกับเวลาเราจะสั่งเครื่องดื่มเวลาเราสั่งคาเฟ่สั่งกาแฟเนี่ยเราก็จะบอกว่าจะเอาแบบเย็นหรือแบบร้อนถ้าแบบเย็นก็บอกว่าปิ้งเต๋อปิ้งคาเฟ่ถ้าแบบร้อนก็เร่อเต๋อหรือบอกว่าเร่อคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาคุยกันเรื่องบทสนทนาอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ มาดูคำศัพท์ชุดถัดมานะ บอกแล้วเรื่องกินเรื่องใหญ่นะ <laughs> ต่อมาซาวเข่าครับซาวเข่าหมายถึงพวกอาหารบาร์บีคิวพวกปิ้งย่างนะ ต่อมา จื้อจู้ชานจื้อจู้ชานนะครับอันนี้หมายถึงอาหารพวกบุฟเฟ่นะ ต่อมาจงชานจงชานหมายถึงอาหารจีนนะครับจงก็มาจงกัวนะครับที่ว่าประเทศจีนนะต่อมาซีชานซีชานหมายถึงอาหารฝรั่งนะครับซีแปลว่าตะวันตกนะครับก็คืออาหารทางตะวันตกก็คืออาหารฝรั่งนะครับ ถัดมานะครับไทกัวชานทิงนะครับไทกัวชานทิงหมายถึงร้านอาหารไทยนะครับไทกัวก็แปลว่าประเทศไทยเนาะชานทิงหมายถึงร้านอาหารนะฮะต่อมาไทกัวช่ายไทกัวช่ายก็คืออาหารไทยนะครับ ซึ่งอาหารไทยเป็นที่นิยมในประเทศจีนมากๆในที่ปักกิ่งก็นิยมมากๆนะมีหลายร้านมากวันหลังจะมาแนะนำให้ฟังนะ <laughs> ต่อมารื่อเปิ่นเลี่ยวหลี่รื่อเปิ่นเลี่ยวหลี่อาหารญี่ปุ่นนะครับต่อมาหานกัวเลี่ยวหลี่หานกัวเลี่ยวหลี่ก็คืออาหารเกาหลีนะครับถัดมาเวียดนามช่ายเวียดนามช่ายนะครับหมายถึงอาหารเวียดนามนะครับ ก็มีประมาณ30ประเทศนี้แหละที่ผมว่าเห็นมีเยอะๆในปักกิ่งนะก็คิดว่าคงเป็นที่นิยมของคนจีนทั้งนั้นนะครับ ต่อมาหัวกัวหัวกัวแปลว่าหม้อไฟนะครับแต่ก็เป็นลักษณะเหมือนสุกี้บ้านเรานะครับก็คือหัวกัวนะฮะ มาดูคำศัพท์ชุดถัดไปกันนะครับ เรื่องกินเรื่องใหญ่นะเรื่องกินอย่างเดียวเลยอ่ะแต่ว่าเดี๋ยววันหลังจัดหมวดหมู่ดีๆเนี่ยเดี๋ยวจะ มา แบ่งปันเรื่องคำศัพท์เรื่องการกินให้มันเป็นระเบียบมากกว่านี้หน่อยนะวันนี้นึกอะไรออกก็เอามาฝากกันก่อนนะต่อมา炸鸡นะ炸鸡นะมาในบทเพลงเราเลยนะไก่ทอดครับต่อมาฮั่นเป่าฮั่นเป่าหมายถึงแฮมเบอร์เกอร์นะครับปีซ่าปีซ่าแปลว่าพิซซ่านะครับเรียนเสียงนะต่อมาพายพายนะพายก็หมายถึงพายนะครับในวงเล็บก็คือกัวเซียนพายนะครับก็หมายถึงพายที่เป็นไส้ผลไม้นะครับต่อมาถูโต้หนีถูโต้หนีหมายถึงมันฝรั่งบดหรือโคสอะไรนะโคสลอใช่ไหมที่เราสั่งในฟาสต์ฟู้ดนะครับนะแต่ไม่ค่อยได้สั่งกินเหมือนกันนะไม่รู้อาจจะแปลผิดก็ได้แปลว่ามันฝรั่งบดแล้วกันนะที่เอามาคลุกๆกับน้ำปรุงรสของเขาอีกทีหนึ่งอร่อยอร่อยนะฮะต่อมา ฉาวฟ้านนะครับฉาวฟ้านข้าวผัดนะฉาวฟ้านจำได้ไหมมีอยู่ในเพลง คลิปที่ผ่านมาด้วยนะต่อมามีฉาวเมี่ยนนะครับฉาวเมี่ยนหมายถึงผัดหมี่นะครับเมี่ยนนี่หมายถึงหมี่เหลืองนะครับต่อมาฉาวเฟินฉาวเฟินหมายถึงผัดหมี่เหมือนกันแต่เป็นเส้นขาวเส้นแป้งที่ทำมาจากแป้งข้าวนะฮะเหมือนเส้นผัดไทยเรานะฮะต่อมาช่ายตันช่ายตันก็หมายถึงเมนูอาหารพวกนี้เนาะต่อมาคำว่าเตี่ยนช่ายเตี่ยนช่ายคือสั่งอาหารนะฮะต่อมาหมายตันหมายตันแปลว่าคิดเงินนะฮะ吃饭ก็หมายถึงการกินข้าวนะเดี๋ยววันหลังยังไงก็ถ้า มีโอกาสเอื้ออำนวยมีเวลาเอื้ออำนวยนะก็จะมาทำเรื่องบทสนทนาเวลา ไปอยู่ในสถานการณ์ต่างๆเนาะโดยเฉพาะเรื่องกินนะครับเรื่องกินเรื่องใหญ่เนาะเวลาไปเที่ยวเผื่อว่าจะได้ไปสั่งอาหารคุยกับเด็กเสิร์ฟได้เมามันเมามันนะไม่ใช่ชี้เชียงเดียวนะ <laughs> อ่ะมาถึง อันสุดท้ายนะครับก็เป็นบทความกิ๊บๆเก๋ๆนะมาฝากกันนะบทความฮาๆแล้วนะช่วงนี้เอาสนุกสนุกไว้ก่อนนะเรื่องซึ้งๆไว้ถัดไปนะอันนี้อ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังกันนะครับบอกว่า说了你又不听听了你又不懂懂了你又不做做了你又不做了你又做错错了你又不认认了你又不改改了你又不服不服你又不说จริงๆสนุกมากนะครับบทความนี้มันมีแต่ใช้คำว่าเลอะแล้วคำว่าโยนะ <laughs> บอกว่าโยโย่เยอะมากเลยอ่ะมาแปลก่อนนะครับบอกว่าเนี่ยพูดแล้วเธอก็ไม่ฟังนะแต่พอฟังแล้วฟังก็ไม่เข้าใจแต่พอเข้าใจแล้วก็ไม่ทำแต่ต่อให้ทำก็ทำผิดแล้วพอทำผิดผิดแล้วก็ยังไม่รู้อีกพอรู้รู้แล้วก็ไม่ยอมแก้แต่พอให้แก้แก้เสร็จก็ไม่ยอมรับแล้วพอไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมพูดอีกนะฮะมันก็เป็นการเล่นคำกันนะเล่นคำแล้วก็มีความหมายแฝงลึกๆนะแต่ก็ สนุกดีนะครับก็ผมว่าเนี่ย ในทุกภาษามันจะมีเสน่ห์ของมันอยู่นะเราก็ เนี่ยครับมาศึกษานะครับเพื่อที่จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับอย่างเนี้ยเราก็จะรู้ว่าคำว่าเลอะเนี่ยหมายถึงคำว่าแล้วนะพูดแล้ว นะซัวล่ะพูดแล้วหนีโย่โย่โย่หมายถึงแบบว่าแล้วอะแล้วยังไงต่อแล้วก็คือพูดทิ้งก็หมายพูดแล้วก็ไม่ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้เราอยากรู้มากขึ้นว่าเอ๊ะคำว่าเลอใช้ยังไงคำว่าโย่ใช้ยังไงแล้วก็การเรียนกันเงี้ย นะพูดก็ต้องคู่กับฟังนะอะไรอย่างเงี้ยฮะนะแล้วก็ มันก็จะทำให้เราแบบว่าอยากรู้อะไรมากขึ้นแล้วพอเรามีความอยาก รู้มากขึ้นก็หมายถึงมีฉันทะอยากที่จะเรียนรู้มีความรักที่จะเรียนรู้มันก็จะทำให้เรามีความสุขสนุกสนานนะเราก็จะมีความสุขไปกับมันแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันยากนะครับจริงๆภาษาจีนเป็นภาษาที่ยากนะครับผมก็ยอมรับว่ายากทุกวันนี้ผมเองก็ยังรู้สึกว่าเรารู้น้อยมากแต่ว่า ผมเองก็มีความสุขกับการที่ได้เรียนรู้ภาษาจีนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับแล้วก็มีการ โอกาสได้มาแบ่งปันกันนะครับเท่าที่เรารู้เนาะแต่ว่าอย่างที่บอกเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าก็ขอให้ถ้าคนที่ต้องเรียนจริงจังนะก็ให้ไปหาคุณครูนะแต่ถ้าคนที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันสื่อสารธรรมดาอะไรเงี้ยเพื่อที่จะต้องไปมีชีวิตอยู่รอดเซิงฉุนอยู่ได้ในสังคมเมืองจีนเนี่ยก็มาพูดคุยกันหรือว่ามาศึกษานะอันนี้ผมก็มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะฮะ ก็ท้ายคลิปนะก็ มา อำลากันเหมือนเดิมนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณจริงๆนะครับเชียร์ตาเจียครับผมสวัสดีครับ
我在人民广场吃着炸鸡，而此时此刻你在哪里？